สำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกนะคะโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตราดจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้านะคะมหกรรมการค้าชายแดนภาคตะวันออกสู่ความทันสมัย พัฒนาไกลด้าน Logistics ปี 2568 โดยภายในงานนะคะประกอบไปด้วยสินค้าคุณภาพยอดเยี่ยม สินค้ามาตรฐาน GI จากผู้ประกอบการกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก 8 จังหวัด สู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นผลไม้นานาชนิด ผลไม้แปรรูป อาหารทะเลสด อาหารทะเลแปรรูป รวมทั้งสินค้าเกษตรนะคะและสินค้าเกษตรแปรรูป สินค้าอุตสาหกรรม สินค้า BCG สินค้านวัตกรรม สินค้า OTOP นะคะและอื่นๆอีกมากมาย มาให้ได้ช็อปกันกว่า 100 ล้านค้า ณ อาคารรัฐประศาสนภักดีนะคะชั้น 2 ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 ในระหว่างวันที่ 28 เมษายนนะคะไปจนถึงวันที่ 2 พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโดยในวันแรกของการจัดงานนะคะได้รับเกียรติจากคุณเอกอนงค์ บัวมาศนะคะพาณิชย์จังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โดยมีนางวรัญญาถนอมพันธ์นะคะพาณิชย์จังหวัดตราดกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานพร้อมด้วยพาณิชย์จังหวัดนะคะกลุ่มจังหวัดภาคกลางและภาคตะวันออกเข้าร่วมในพิธีเปิดครั้งนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
สำหรับการจัดงานในวันนี้เป็นงบประมาณของกระทรวงพาณิชย์นะคะในเรื่องของการสร้างความ สามารถในการแข่งขันได้และก็เชื่อมโยงตลาดในภูมิภาคต่างๆเข้าด้วยกันนะคะ ตามภารกิจของกระทรวงพาณิชย์นะคะในการที่จะช่วยเหลือให้ผู้ประกอบการนะคะมีช่องทางการค้าซึ่งเรามีทั้งกิจกรรมการจำหน่ายการ เจรจานะคะแล้วก็เรามี ต่อไปจาก งานในวันนี้เราก็จะมีการติดตามการเจรจาแล้วก็สร้างโอกาสค่ะซึ่งเป็นภารกิจหลักของกระทรวงพาณิชย์อีกหนึ่งในหลายๆภารกิจค่ะภาคตะวันออกจุดเด่นก็คือผลไม้เนี่ยค่ะในส่วนของจังหวัดตราดจุดเด่นของเขาก็จะมี สินค้าซึ่งเป็นสินค้า GI นะคะไม่ว่าจะเป็นสับปะรด แล้วมีการค้าชายแดนกันอยู่แล้วแต่เราต้องการที่จะเพิ่มโอกาสให้ผู้ประกอบการซึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้ส่งออกหรือตลาดในประเทศเนี่ยค่ะเข้ามาเห็นแล้วก็ได้มาสัมผัสแล้วก็มาเห็นด้วยตาเนื้อนะคะแต่ในเรื่องของการ ออนไลน์หรือการ Business Matching ในทางอื่นๆทางสำนักงานพาณิชย์ทุกจังหวัดก็ทำอยู่แล้วค่ะในการสร้างโอกาสและครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำให้ผู้ซื้อและผู้ขายได้มาพบโดยตรงและก็ได้มาเห็นสินค้าโดยตรงซึ่งเป็นหัวใจที่สำคัญอีกประการหนึ่งในการที่จะก่อให้เกิดการค้าขายและก็ต่อยอดทางการค้าค่ะการเตรียมความพร้อมของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยค่ะเราทำจนเป็นเรื่องที่เรารู้แล้วว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะหลักๆเราก็ต้อง ดูความสามารถในการไปต่างประเทศแล้วก็ ส่งเสริมการบริโภคในประเทศ แล้วก็กระจายออกไปให้มากที่สุด แล้วก็รวมไปถึงการแปรรูปหรือก็สร้างมูลค่าเพิ่มจากเพื่อที่จะ ให้สามารถที่จะสามารถระบายได้ทันภายในช่วงฤดูกาลที่ออกสู่ตลาด 5 วัน ตั้งแต่เช้าจนถึง
28
6 โมงเย็นนะคะ เนื่องจากเป็นสถานที่ราชการนะคะ อาหารการกินนี่ค่ะเป็นของสดของแท้ แล้วก็มาจากผู้ผลิตโดยตรงนะคะ ไม่ผ่านขั้นตอนใดๆ ท่านมาที่นี่ท่านได้นอกจากได้ช่วยชุมชนแล้ว ท่านยังได้ช่วยสินค้าไทย ช่วยผู้ประกอบการไทย แล้วก็ได้เห็นกับตาของตัวท่านเองว่าสินค้าที่ส่งตรงมาจาก ภูมิภาคเลยเป็นอย่างไรนะคะ ท่านมาที่นี่เท่ากับท่านเที่ยวทั้งภาคตะวันออก 8 จังหวัดเลยค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ ได้มาสัมผัสโอกาสพิเศษนี้ที่ทางกระทรวงพาณิชย์จัดให้ท่านนะคะ